เบอร์ไหน
เอ้ก็ยิงทางใกล้นะวันนี้
สี่สิบเจ็ดพยานสามสองนี่
อ่ะสามสองแม่นบ่
เออ
อ่ะนี่เบอร์ไหนนี่ขึ้นไปนี่
บังนี่ขึ้นสุดยอดเลยครับบังนี่
นะครับสาม
ตักเลย
อยู่ในฝ่าเท้านะครับฝ่าเท้าไล่ๆนะครับนี่
นี่นะเทพสังกพันธ์บอกว่านั่นนะเทพสังกพันธ์นะครับเทพสังกพันธ์นะครับโบกสีเหลืองกระดาษขางลงศพนะครับ
นี่ <laughs> เตรียมสังกะฟัน
เปิดแล้วนะครับเปิดสุด
เป็นไหนเนาะตากล้องทั้งปี
เออบังเมื่อกี้บอสอดนะครับ ถอดบอออก ไปเผาเป็นบ่
เนี่ยครับทีมงานเพิ่นนะครับ
ถอดบอออกเด้อ เบอร์สามสิบเอ็ดก็ดีนะครับ
อ้าว บ่ถอด
สิบสองแล้วนะครับเทพสังกพันธ์เหลือแล้ว
เบอร์เบอร์ใครเนาะ เบอร์สิบหกน้ำเรือดำก็ยังเบาคือเก่า
อ้าวเบื้องต้นผ่าทายเต็มที่แล้วครับบ่ถอดนะครับ
วีบกินกันนะครับ
เอาครับมาพบพ่อกับทางโค้งแปดแปดนะครับเจ้าของสถิติ
อ่ะ รับทราบนะครับทุกกลุ่มทุกค่าย อ่ะหายเจ้านะครับ
แปดร้อยสี่สิบห้านะครับสถิติโลกนะครับ
หายเจ้าหาวีบกินกันนะครับเด้อ
มันนี้มา
อ่ะรับทราบนะครับทุกกลุ่มทุกค่าย
บังหนึ่งนะครับ
เบอร์สิบเจ็ด
เจ้าเวลาไหนมันนี่
ตามลงมา
เอาแค่สนามมูกับพ่อละพ่อลายเราวันนี้
ตึ้ง
เอางัวเอางัว
สิบหกคะแนนอ่ะเดี๋ยว
เอา
เอาแค่สนามมูพ่อพ่อพ่อ
ขออนุญาตหาเทียบไส้ยก
อ่ะสำหรับผู้ที่เดินทางมาหอดนะครับมาลงทะเบียนได้เลยครับอยู่หมองนี้ละ
บ่ฟ้าวง่ายด้วยเนี่ยบ่ฟ้าวบ่มันนี่
บ่
หมองรถ
โอ
ขยายเสีย้งนี่ละอ่ะ
ยเอา
มันนี่พ่อฟ้าไปเลย
ติดตามตอนต่อไปครับว่า
ยางมาลงทะเบียนได้เลยครับหางละสองร้อยหกสิบบาทนะครับ
ได้เวลาเท่าไหร่นะครับ
อ่าขออนุญาตนะครับหาเทียบไส้ยกก่อนนะครับ
หายแพ้แล้ววะ
โอ้ย
นะครับทีมหัว
ไปใหม่วะเนี่ยเปิดวะล่ะ
เปิดในลูกเปิด
บ่เปิดไม่บานคนบ่ล่ะทางฝุ่น
ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกค่ายนะครับที่เดินทางมาซอยสนามสจน้อย นิคมสองไฟท่าสารตนเองนะครับ
เนี่ยครับ ชมบรรยากาศสนามสจน้อยนะครับ
วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดนัดปิดสนามงวดสองหมูซีนะครับหางละสี่ร้อย วัดทุกบังนะครับขนาดสิบห้าเส้นบเกินสิบหก
ยี่สิบหกว่ะ
อ่ะ
ยี่สิบหกสองร้อยครับอีก
นัดปิดสนามนะครับใครมีของดีเอามาเบิ้ง
สามสิบหก
เอามางัดใส่อยู่นี่เบิ้งครับ
สองร้อยก่อน
อ่ะเตรียมตัวไว้นะครับวันที่เสาร์ที่ยี่สิบเจ็ด
สองร้อยห้าสิบเอ็ดคะแนนนะครับ ปล่อยครับ
เอาครับพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วนะครับสนามบั้งไฟสจน้อยนะครับ เอานี่นะครับมาหอดมองเรดาร์อยู่แล้วครับ นี่ชมหน้าเรดาร์นะเฮา เรดาร์นะครับ
ปล่อยนะครับ
อ่ะของผมนะครับเบอร์สิบเก้า สนามสจน้อยวันนี้นะครับ
อ่ะไปพร้อมปล่อยหลายจุดหลายมองมือนี้นะครับหลายจุดหลายมอง
วันนี้ลมก็แห้งน้ำครับ
เบอร์หนึ่งนี่เด้ออยู่เพิ่งก่อนขาวลอยตัวเพิ่งไฟใหม่นี่นะครับนี่ไกลๆเฮ้านะครับนี่
มักสนามใดไปสนามนั่นบ่ว่ากันนะครับ เออ
ไป
อันนี้เบอร์สิบเก้านะครับอยู่ในเรดาร์สร้างกับเรดาร์มินนะครับ
ไป ดันไป ดันไป
โดนัท
เอา อยู่นะครับยืดไป ยืดไปเปิดให้เรียบร้อย
เบอร์หนึ่งหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ
เอา
อ่ะเบอร์หนึ่งหนึ่งร้อยสามสิบสอง้นะครับเบอร์หนึ่ง
โอ ย ข้อพับแล้ว
ยี่สิบเจ็ดบัง
เป็นจังไดเนาะครับ
ข้อหางหักครับ
เอ้ยผัดทาเสียที่แล้วครับข้อห่าง
อ่ะจุดแล้วยางไปหาคณะกรรมการนะครับ
ชุดนี้สองบังเหรอ
เทพโดนัทข้อหางหัก
อาจารย์สร้างเพิ่นฟังหางนะครับก็สามารถสิบรรยาย
ฮะเอาละครับ
พอนัด
เทปใส่เอวแล้วครับ
เบอร์ยี่สิบแปดเด้อของเพิ่นพอนัด
หรือว่าเบิ้งเล็บโคกบักเขียดนะครับ
เบอร์ยี่สิบแปดเด้อ อ่ะ อ่ะเบิ่งนะครับ
เอา แชมป์บันสะบ้านนะครับ
อ่ะผู้ใดจะ ดึงไว้เด้อ
เออ
อ่ะสิทำการแล้วนะครับเบอร์สิบเจ็ด
ไปดันไป งองแงงงองแงง เป็นเกลียว
เบอร์สิบเจ็ดมาครับ อยู่กับผมครับ
อ่ะเบอร์สิบเจ็ดจากผู้ใดแข่งกับเบอร์สิบเจ็ดเบิ่งนะครับจะ
ฮะ
อ่ะเบอร์สิบเจ็ดอ่ะผู้ใดรับเบอร์สิบเจ็ดครับ
เบอร์สิบ อยู่กับผมครับกับอาจารย์นายครับ
อ่ะอยู่กับมารีสอร์ทนะครับ
สามตัวนะครับตัวที่สามสี่ห้า
ครับบรรยากาศสนามครับ
เทพไซยูนันทีปาเมฆอยู่นะครับ
อ่ะยุพานะครับ
อ่ะ คู่แข่งไปกับ หลายหางอยู่ครับ เกือบหมื่นนะครับ ไป
เบอร์ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้า
สุดยอดแต่การเดินทาง จังหวะสุดท้ายเป็นเกลียว
อ่ะผู้ใดหายมารับเงินคืนนะครับผู้ใดหายเทพซีอิ๊วบอก อ่ะไอ้โคกบอก
เปิด
อ่ะ
ครับบอถอดครับ
เอาเบื้องต้นบถอดนะครับ
เสียบตาเดียวเด้อ
อ่ะเบอร์ใดยี่สิบสองบอก
เบอร์ยี่สิบห้าครับไม่ถอดครับ
อ่ะผู้ใดรับยี่สิบสองครับผู้ใดรับเบอร์ยี่สิบสองอ่ะปล่อยเลยครับพร้อมปล่อยเลยเบอร์ยี่สิบสอง อ่ะนั่งกินเหล้ากินเบียร์ซะเลย
อ่ะน้องเบลยิ้มหวานนะครับ
อ่ะไปแข่งกับเบอร์ยี่สิบสองนะครับตึงนะครับไปแข่งกับเบอร์ยี่สิบสอง
สั่งอาร์ตนะครับ
เบอร์ยี่สิบห้าเสียบตาเดียวครับนี่เสียบ
อ่ะน้องเบี้ยวยิ้มหวานนะครับตึงนะครับน้องเบี้ยวยิ้มหวาน
อ่า
เสียบบอถอดเลยนะครับนี่
อ่อน อ่อนซะเหลือเกินเต้าเต้าเต้า
ยืด
ไหวบ่
เริ่ม
ไหวไหวบ่
ห้าสิบห้าคะแนน
โอ้ยเนาะตัวไหลเลิกแท้
เบอร์ยี่สิบห้า
เปิดที่เรียบร้อย
อ่ะหาสิบห้าคะแนนนะครับเบอร์ยี่สิบห้า อ่ะเบอร์สิบครับเบอร์สิบ
เปิดด้วยเครื่องฟ้า
ยังทำเวลาอยู่ในอากาศนะครับ
ครับหนึ่งสองสาม ไอเบนนี่วะ
เอ้ย สุดยอด
อ่าบังต่อไปครับ
ยืดไป
อ่ะไปพร้อมปักเลยนะครับไปพร้อมปักเลย
เบอร์สิบเอ็ด
ไป แต่ไปแต่ไป
เปิดแล้วนะครับเบอร์สิบเอ็ด
หัวไฟเปิดเรียบร้อย อ่ะเบอร์สามนะครับเบอร์สาม
นะครับอยู่ที่หัวนะครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับ
เอาไปแข่งกับหมูบินเบิ่งนะครับ คนละบังบอกหมูบินอ่ะคนละบังนะครับ
หมูบินนะครับ ว้าสู่ลมบันไดนะครับ
นักอยู่ตั้งหัวตลอดนะครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับอยู่ตั้งหัวตลอดนะครับ
ไหลโอ้แยกล่าง
ก็ยังเบาคือเก่านะครับ หมูบินเปิดแล้วก็เบาเลยนะครับเรดาร์มาว่า อยู่ที่หัวนะครับตั้งแต่เปิดนะครับเบอร์สิบเอ็ด
มันนี้เท่าไหร่มันนี่ ร้อยยี่สิบสองกูแข่งดิ
แต่ก็ถือว่ามีความเบาอยู่นะครับ
โอ้ยกินแบบนิ่มๆอีก
ถึงห้าสิบรางวัลออกทุกรางวัลนะครับ
เมื่อนั้นเมื่อนั้นร้อยแปดสิบกินห้าสิบ
เบอร์สาม
เออ
มาลงทะเบียนเลยครับ
เบอร์สามนี่เบาตลอ้ดนะครับ
โอ ยนอเจ้านอกินบ่หลาย
หกสิบบาทนะครับลงทะเบียนเลย
กิน นี่ลูกน้อง กินบ่หลายแต่กินเต็ม
ไป
กินคือเก่า
สำหรับผู้ใดอยาก
เนี่ยครับโอ้ยมาเบิ่งทางปีครับ
ค้นหาง
นี่กรรมการ
เบอร์สิบสี่
ฮะ
อ่าตาปลาชัดเจนนะครับเบอร์สิบเอ็ดนี่
ธิดาตาหวานนะครับ
ถอดเลยได้ แกนตัวกับเมฆขาวแจ้งนะครับเบอร์สิบเอ็ด ส่วนหมูบินก็ยังเบาคือเก่าบอกเบอร์สามเบาเหมือนเดิมนะครับเบอร์สามหมูบิน
เอิร์ธที่เรียบร้อย
อ่ะเราพร้อมมาไปเลยครับเดี๋ยวคำมาเป็นฝ่าเป็นฝนนะครับ อ่ะตอนนี้ก็สี่โมงครับแปดนาทีกับสิบนาทีนี่ละ
ว่าเบอร์สิบเอ็ดว่าเอาหัวตักๆนี่ก็ได้หลายอยู่นะครับได้หลายเติบนะครับนี่
เอานี่นะครับ
โอ้ยเบอร์สิบเอ็ดมาเป็นกำอยู่นะครับ
ทางโค้งแปดแปดแปดนะครับ
ทางโค้งแปดแปดแปดนะครับอยู่ที่
เจ้าของสถิติโลก
แปดร้อยสี่สิบห้านะครับ
เอา
อยู่สนามนี่ละ
มันนี่จะเป็นอย่างไร
อ่ะถ้าไม่เห็นตัวตาเองบนเสือนะครับ
เอ๊ะ
ต่ำลง
มันเข่าว่า
บ่ติด
มา
ทางโค้ง
บ่ติด
อ่ะบริษัทของทางโค้งนะครับปล่อยนะครับทางโค้ง
อายุ
อ่ะครูแข่งมิได้แข่งบอ อันนี้คือของทางโค้งแปดแปดแปดนะครับข่มขืนและยืดยิ้มนะครับ อ่ะ
เบอร์ไหน
บาย
ยี่สิบสามนะครับอยู่กรรมการชุดแรกนะครับ
อ่ะ
เบอร์ยี่สิบสาม
แข่งกับผู้ใด
ไหลนะครับไหลโน้มไหล
แข่งกับเบอร์สิบห้าบอก ในหาสิบห้า อ่ะ นี่คือทางโค้งแปดแปดแปดข่มขืนและยื่นยิ้มนะครับ
มีบางไหมบอ
อ่า
อ่าเปิดแล้วเบามันก็
อ่าเบื้องต้นเปิดแล้วเบานะครับ
เขามาเลยนะครับ อาจารย์สร้างแต่งไฟเขามาเลยนะครับ ทางโค้งแปดแปดนำปีศาจหางนะครับ เบาแล้วก็
เป็นแบบไหนครับ
ฝนนะครับแนมเมืองข้างหลังนะครับ
ไล่คู่แข่งได้เท่าไหร่
คู่แข่ง
ฝ่าฝนนะครับ
ได้หาที่มาบ่เปิด
โอ้ยกินลืบลืบ กินกิน
ง่วงเว้าก็ได้ง่วงขอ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 แค่สามฟัน
มันนี่มาออนนะครับมันนี่ออนนะครับ
มาอ่อน
อ่ะงัวมาจากได้
เอานี่นะครับ
ของตีตีแปดร้อยสี่สิบห้า
มาตามเบิงหางทางโค้งแปดแปดนะครับ เบานะครับเบื้องต้นเบาแต่บ่สูงนะครับ
ฐานนึงไปเสนอขางเนี่ย
ทางโค้งเป็นแปดเบาปันนุ่นมาสั่น
ว้าว ว้าวเอาหาลอยพ่อเลยมื้อนี้
เอาหาร้อยกับพ่อบ่ไหวอย่าว่า
เอาเรดาร์ที่เห็นแล้วนะครับเรดาร์น้อยของเรานะครับ
ตัวบ่ใหญ่มันมา
เอาเนี่ยอาจารย์นายเห็นแล้วครับหางทางโค้งแปดแปดนะครับ สีตาเปล่าเลย
เบานะครับทางโค้งเป็นแปดเบานะครับ
อ่ะนี่อยู่กับ
อ่ะรับทรัพย์แล้วทางโค้งแปดแปด
เรดาร์มาม่าเป็นคนหัวไหม้นะครับมันนี่
มือสอบกินงัว
เป็นลักษณะบังไฟคือหางเฉียบนะครับแต่บ่แม่นนะครับนี่นะครับทางโค้งแปดแปด
ขับมากินเงินเลย หวาน
มาอยู่กับผมกับอาจารย์นายนะครับ
อ่ะอยู่กับเรดาร์น้อยนะครับเรดาร์ที่
ตา สองร้อยหกสิบหก
สองร้อยหกสิบหกนะครับ
สองร้อยหกสิบหกนะครับทางโค้งแปดแปดแปด เบอร์สิบสี่อยู่กับไผครับ อยู่กับเรดาร์เบานะครับ
เอาไล่สองร้อยหกสิบสี่นะครับ ไป
พี่น้องเขากำลังเดินทางเข้ามาอยู่
ไหลนะครับอ่อนนะครับ
พี่น้องก็แต่งไฟเข้ามาเลยนะครับย่านมันฝนตกนะครับช่วงค่ำๆนะครับเป็นว่าเป็นโทรมาบอกเป็น
เอาเปิดบ่ล่ะ
อ่ะ สำหรับพี่น้องที่พร้อมแล้วปักเลยนะครับขับมาเป็นป่าเป็นผล
อ่ะเบื้องต้นเปิดแล้วเบาเลยนะครับ
สามสิบเจ็ด สี่สิบห้าบ้างเนาะ
ไหลลึก
อ่ะสี่หาขาดทุนสามัญในสนามบันวะออกทุกรางวัลนะครับ
สี่สิบห้าออกทุกรางวัลเพิ่นว่า
อ่ะออกทุกรางวัลนะครับสี่สิบห้าบัง อ่ะเสาร์นี้ถือว่า บ่หลายนะครับเพราะว่าอากาศมันบ่เอื้ออำนวย
บ่มีบ่มี
มีบังไหมบ่ไอ้เบิ้น
ครับทุกวันเสาร์นี่เฮา
บ่มีบ่มีบ่มี
อ่า
เป็นรอย
ใจเย็น
กรรมการ
บังนะครับ
ใจเย็น
ว่างครับ
วันเสาร์ อ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องเขากำลังเดินทางกลับมาอยู่วันเสาร์อยู่สนาม
เรดาร์น้อยสองร้อยหกสิบท่านบ่
นี่นะครับเบอร์สามสิบนี่
ในมาตรฐานมีให้กับพี่กับน้อง
สบายสบายเอา
รอหางหักนะครับนี่
ต่างตึกต่างสายที่เดินทางมาบ่ต้องห่วงนะครับความเป็นธรรมมีให้พี่ให้น้อง
เฮ้ย ไหลนะครับไหล
สามสิบเอ็ดบ่นี่เป็น ถอดแล้วนะครับถอด
เอาทีมงานใดเนาะนี่
นะครับนักศึกสนามของสจน้อย
นครหนองโค้งหนองทมบ่
ใช่รับทราบนะครับ
หกสิบเจ็ดคะแนนนั่นเบอร์ยี่สิบเก้าครับ
เตรียมผู้บินไว้เลยเตรียมผู้บินไว้เลย
สองร้อยหกสิบสองเบอร์สามสิบเอ็ด
เดี๋ยวหามวยคู่ไม่ดูนะครับ
ไปโชว์มัน
สองร้อยหกสิบสองเบอร์สามสิบเอ็ด
เออเจอกับป้าเขาด้งแล้วปะนี่
เบาเบอร์สิบหก มีบางเบาบ่ครับ
เอาองศาออกลมนะครับ องศาออกลมเลย
สามสิบหกครับอ่าชุดแรกเอาครับสามสิบหก สิบเอ็ด
อ่าเป็นยังไงเนาะเทปใส่เอวมันนี่
สอง
เสีย
สอง
เมฆไหลกบครับสองสั้น
เออดีแล้วล่ะได้เงินคืน
อ่าขอบังหนึ่งครับไอ้เบนขอบังหนึ่ง
เอา
หมายถึงว่า
เป้าหมายว่ามาบางเดียวกันแค่นี้
นะครับ
ความหวังอันยิ่งใหญ่
เบอร์แปดร้อยเก้าสิบคะแนน
ความหวังกันยิ่งใหญ่ สายละเทพตื่นสายไปใส่
ก็หวังกันรีบรี
เรียบสื่อสายไปนู่นคุณ
ก็หวังรีบรีไปไปมาๆบ่ได้จ้อยเสียรีบประสัน <laughs> เขากีบา
เดี๋ยวรีบ
อยู่กำลังเห็นเรื่องอยู่ครับ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าไปถึงจังหวัดแล้วนะครับ มันน่าจะง่ายอยู่ได้ตอนนี้เพราะอนุทินได้แล้วครับนโยบายของอนุทินเลยได้ดี
ไปเด่นน้ำ
ไปแล้วนะครับสอง
พาน้องมาเล่นน้ำพาน้องขึ้นมา
ลงมาเออ
นี่มันเดี๋ยวลูกกูเจ้าเนี่ย
เบอร์สิบแปด
ต่างศึกต่างสายที่เดินทางมานะครับก็ต้องเป็นห่วงนะครับ
ไอเบนเบอร์ใดก่อนเนี่ย
ความเป็นธรรมมีให้กับพี่กับน้องทุกซุ้มทุกค่ายนะครับ
สิบเก้านะครับ เบอร์ประจักษ์
ไปสู่ลมไปหยุดไป
สนามนี้ผมมีโมมี่นะครับ
สามแปดอยู่ครับไอ้เดดาเมลนะครับสามแปดเปิดแล้วนะครับ
ไฟมันลมมันแห้งมันทาง
เอาปล่อยผมไปสวนเลยนะครับ
เบอร์สามสิบสามหนึ่งร้อยสิบสองคะแนน
ไอ้สร้างแมน เอออ่อนนะครับ
ตีหาง ไปเลย เนี่ย โอ้ยไอ้สูเหรอ
หมายเลขเบอร์ เก้าครับหัวรุ่นเบาๆครับ
เนี่ย
เอาผ่าทาเสียที่แล้วล่ะแมนเอ้ย
อันนี้อีกบางบ่ เข่าฝาน้ำเงินนะครับแต่จะมีขาวเป็นขีดใหญ่ๆนะครับ
อ๋อพญศักดิ์ปล่อยไปให้ตัวน่ะอีพอ
ตัวขาวๆขีดใหญ่ไปครับ
เออพี่น้องเฮาบ่ยังดอกมีแต่พี่น้องเท่านั้นละ
เก้า สามสิบแปดจะได้ขาวสามสิบแปด
เป๋นะครับนอกจาก
แปดอยู่ในขาวเส้นครับสามสิบเก้ากับอยู่ในเท่าเสียนยาวครับ
ลมมันแห้งนะครับ
อ่าไอ้หมวกฐานนะครับนางลงเนี่ยอาบังเมื่อกี้หางเสียบนะครับ
อ่ะสำหรับพี่น้องเดินทางมาฮอดจะมาลงทะเบียนนะครับเชิญลง
สิบเก้าหางไปให้แล้วนะครับ อ่าดีนะครับซาปาเบอร์ได้ก่อนดิ ไอเบนเบอร์ได้ก่อนดิบังถึงว่า สามสอง สามสองดิ
อ่ะสามสองแม่นบ่ อ่ะมีเบอร์ใดนี่ใกล้ๆนี่
เออ บังเนี่ยขึ้นสุดยอดเลยครับบังนี่ โอ้สูงครับบังนี่
อ่ามีบังไหมบ่ไอเบนไอเบน
อ่ะมีบางไม้บ่เป็นมีบางไม้บ่
มีบังไหมบ่
อนุสวนยางเบอร์ไหน
สุดยอดการเดินทางครับบางนี่
สี่สิบห้าอยู่กับเรดาสร้างครับสี่สิบห้า
อ่าสี่สิบห้า
ประโยชน์นะครับชุดแรกนะครับ บางไหนที่พี่น้องแข่งกันเอามาจูดเลยนะครับ
อ่ะลงสวนยางเบอร์ไหนนี่
แรกบางไหน
อ่ะ กูแข่งกูแข่งตรงนะครับเบอร์ไหน
เอ้ก็ยิงทางใกล้เนาะบัดนี้
สี่สิบเจ็ดทะยานขึ้นไปนะครับอยู่กับกรรมการชุดแรก
สี่สิบเจ็ดนะครับ
ยิงทางไกลเลยนะครับบางนี่
อยู่กับผมกับอาจารย์นายครับ
อ่ะทีเด็ดปากสะแบงนะครับ แชมป์สนามบันน้องย่างมันมัน
ทีเด็ดปลาสะเบียงเบอร์สอง
อ้า
โอ้ย
โอ้ย
ไปแล้วนะครับทีมหัวเสือทีมหัว
ไปใหม่วะเนี่ย เปิดวะล่ะ
เปิดแม่ลูกเปิด
บ่เปิด
เปิดตึม
ไม่บานคนบ่ล่ะทางพุ่น
ของผู้ใด
สิบสองคะแนนเบอร์สอง
มาสะแบงบ่
ปลาสะเบียง
วาย
อ่าเบอร์สี่สิบเอ็ด สี่
สี่สิบเอ็ดนะครับ
สี่สิบเอ็ดครับ
อ่ะสี่สิบเอ็ดนะครับหนุ่มอบตนะครับ
เปิดแล้วนะครับอยู่ด้านขวาของก้นนะครับ เปิดแล้วก็เบาเลย
อ่ะเปิดระเบ้าเลยนะครับสี่สิบเอ็ดหนุ่มอบตนะครับ
สี่สิบเอ็ดนะครับหนุ่มอบต
ทีมงานอากาศนะครับ
ถ้าไปอยู่กับไอ้สร้างบอกอ่าอยู่กับไอ้สร้างนะครับอาก้าเบอร์ห้าสิบเอ็ดคู่แข่งกับเบอร์น้ำนะครับ ไปกับประจำบาท
อ่ะครูแข่งมือนะครับของอากาศนะครับ
ออกตัวนิ่มๆ อ่อนนะครับ จังหวะสุดท้ายเป็นเกลียว
อ่ะอยู่สนามนี้ชนหางไปกลับหาหมื่นนะครับอากาศ เป็นผู้ได้รับชัยชนะนะครับอยู่สนามนี้นะครับ
เปิดที่เรียบร้อย
อากาถอดแล้วก็เบาเลยนะครับ
กับโชคดีนะครับชนหางกับโชคดีเปิดระเบ้าเลยนะครับของอากาศนะครับ
อ่ะเบื้องต้นเปิดแล้วเบาเลย
ส่วนเบอร์สี่สิบเอ็ดกับฝ่าคนเดียวครับ
อ่ะ อ่ะชนหางไปกลับหาหมื่นมาแล้วนะครับ กับโชคดีนะครับ บอกกินกันเด้อหาวีนะครับบอกกินกันนะครับหาวีหายเจ้านะครับ
ไฟไหม้ตัวสูงนะครับเนี่ยมันไปประมาณสามว่านะครับ
เออยิงเหย้าเลยบัดนี้
หายเจ้า
มีแต่บังไฟยิงเหย้า
อ่ะรับทราบนะครับหายเจ้า
ดูในผาท่อชินเสร็จนะครับเบอร์สี่สิบเอ็ด ส่วนของอากาศก็ยังเบาคือเก่านะครับ
ดูนะเจ้าของบังไฟ
อ่ะออกทุกรางวัลนะครับออกทุกรางวัลนะครับ อ่ะทั่วไปเพื่อนเอางัวกับหมูมาเนี่ย
เออมีแต่บังไฟยิงทางใกล้นะบัดนี้
อ่ะแปด
เบอร์สี่สิบสองแปดสิบคะแนน ที่กำลังขาวขาวแจ้งครับนี่ขาวแจ้งผืนใหญ่ๆครับ
นี่ตาเปล่าเลยครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกจุดทุกค่ายนะครับที่เดินทางมาซอยสนามสจน้อย
อ้าว
ครับ
อ่านี่นะครับเบอร์สามสิบสี่นะครับนี่
ขอบคุณทุกจุดทุกค่ายที่เดินทางมาซอยนะครับ
อยู่
วันเสาร์หน้าพอกันใหม่อีกนะครับ
ซื้อกับ อันนั้นเสาเอียงตรงนั้น เล็กกันกังหันนะครับนั่นอยู่ด้านซ้ายกังหันนะครับ ตามลงมา
ไป
ตึ้ง
อ่าเดี๋ยวเพิ่มบอกครับอ่าเดี๋ยวเพิ่มบอก
ไหลนะครับ
เบอร์ห้าสิบสามไอเว่นร้อยเก้าสิบหกเบอร์ห้าสิบสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบหกคะแนน อ่าเบอร์ห้าสิบเจ็ดแปดสิบสี่คะแนน ห้าสิบเจ็ดนั่นแปดสิบสี่คะแนนครับ ส่วนนี้เบอร์สี่สิบสี่อยู่กับผมกับอาจารย์นายครับ
อ่าขึ้นนิ่มเนี่ยวันนี้
โอ้เนี่ยแต่เนาะ
เต้าเต้าเต้า
ออนแอครับออนแอ
เออ
เปิดแล้ว
สอนนิ่มนวลเจ้าของเพจมัน
เบาต่ำต่ำ
เจ้าของช่องติ๊กต็อก
น้ำ อ่ะอ่ะพอกันอยู่ที่บ้านเวาะนะครับ ขอเดินทางโดย คอยไปคอยมานะครับ
เออมีบางนี่แหละขึ้นงาม โอ้ยอ่อนเลยครับพี่น้อง ควงเป็นตะไลเลยบัดนี้ หางอยู่บ่ล่ะ เรียบร้อย เอา จุดเสร็จบอลลูนหดบังไฟย่างกลับเลยนะครับทีมงาน
ครับ
อืมออกตัวนิ่มๆนะครับ
มีบางพร้อมอยู่บ่
อ่อนอีกคือเก่า
หาสองไอ้เอา
อ่ะ
ไอ้สร้าง หาสองอยู่กับเรือสร้างครับ ส่วนผู้เบามีบ่บางหนึ่ง ห้าสองอยู่กับเรดาช้าง
โอ้ยมาเจอกับหลังได้นี่
เอามาแล้วครับไม่เดียว
เอาปังเดียวนะครับสองร้อยมา
พอแล้วนะครับปิดรับสมัครไม่รอ
อ่าปิดรับครับปิดปิดนะครับปังเดียวนะครับ
อ่าปิดรับสมัครนะครับบังสุดท้ายราคาสองร้อยบาทนะครับ
ทีมงาน
ยินดีต้อนรับจากทีมงานทางราศีนะครับ
ถือว่าสูงอยู่นะครับ
เปิดเดียวหางหักนะครับบังเมื่อกี้นะครับ
แอง
รุ่นว่าสีเหนียวหัวพื้นบ่
บัดบังขึ้นสูงสูง หางหัก <laughs> เอาปาทาที่แล้วล่ะ เอา เคยบันบางนะครับมันนี้ต่อยไปกับสี่พันนะครับ
เอามวลมวลนะจากสามรางวัลนะพี่น้องเนาะ อ่ะ
เป็นคู่เอกของมันนี่
เดี๋ยวผมสิลองลองเบิ่งครับ ผู้ใด
โดยช่างแมน
เขาบอกไฟเขามาปุ๊บจับ
อากอนเนาะ
อ่ะถือว่าเป็น
เคยบันบางนะครับ
อากองอิสระเขามาซองนะครับ
ร่วมสนุกกับทีมงานนะครับ
เบอร์ห้าสิบเขยบันบาครับ
อ่ะคู่แข่งนะครับเบิ่งนะ
อ้
เบอร์
เขยบันบา
า
ห้าสิบนะครับคู่แข่ง
ไปแล้วครับ
อ่ะเบิ่งนะครับ
อ่อนบอ
กรรมการติดทุกตัวนะครับเขยบันบากนี่จับให้ทุกตัวนะครับเนื่องจากว่าบังไฟบ่หลาย
อ้าวเป็นเกลียว เปิด ไหลมาลึกนะครับ
เปิดแล้วกระเป๋าเลยนะครับ
เอา ในรุ่นยุดอก เปิดแล้วเบาเลย
ดู ด้าน ด้านยังก็รู้นี่แลนนิดๆนะครับ
แน่พอได้กินกาแฟยังสั่นนะ อ่ะ เดี๋ยวจะหาสักสามรางวัลก่อน ให้พี่น้องเขาร่วมสนุกนะครับ
มีปิติมอบรางวัลบ่
เดี๋ยวติดต่อก่อน อ่า
เอามาตำแหน่งนี้นะครับเคยบันบากใส่หัวแลนกว้างๆนะครับ แลนกว้างๆกับแลนซ่าๆนะครับ
เบิงเรดาร์นะครับ
เดี๋ยวสิย้อนร้อยถอยมานะครับตาเปล่าก็จะได้เห็นกันทุกคนนะครับตกบ่อไก่เฮานะครับ
อ่ะเบื้องต้นตาเป้าชี้แล้วนะครับ เรดาร์
ครับเคลื่อนตัวกับฝาเท่าไปนะครับ
สองร้อยกับพานแล้วนะครับสองร้อยกับพานแล้ว
สองร้อยคะแนนกะผ่านไปแล้วครับเคยบันบาก
เบิ่งสามสิบเลยนี่
เอาไปแก้หางไม้เด้อสร้าง
เคลื่อนตัวเขาป้อนเท่าดังหนาๆนะครับแล้วก็ชิรุด
อ่ะขอบคุณพี่น้องทางอุบลนะครับที่เดินทางมาซอย
รอบมาเป็นน้ำเงินนะครับ
อ่ะทุกวันเสาร์เด้อครับ อ่ะวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดครับ
ตามลงมา
อ่ะคุณยังได้ปักมาปักนะครับเด้อฝนฝนเริ่มสิมาแล้วครับเออ
ไป
เราโทรมาบอก
สองร้อยสี่สิบสี่
ครับ
สองร้อยสี่สิบสี่
เออเฝ้ามา
เอานครนนท์น้อยนะครับไล่สองร้อยสี่สิบสี่นะครับคู่แข่งของ เคยบันบากนะครับ
อ่ามาปักนะครับเป็นจักบังเป็นจักบังเอาปักเลย ครับเดี๋ยวมันสิบหมด
คู่แข่งสองร้อยสี่สิบสี่
พกำลังหยุดใจเย็นดู
ถือว่าสูง เอาเป็นเกลียว
ปักเลยครับปักเลยปักเลยสวนเลยครับ
ยืดได้นะครับ
ขอบคุณพี่น้องครับข้างหลัง อ่ะปักเลยครับปักเลย
บอถอดเด้อ
เอา
อาจารย์สร้างครับบอถอดครับ
บอทอนนะครับ
เจอรถจักแล้ว
อ้าว
บ้านนะครับสอดสอดบ้านนะครับสอด
อีกอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับอีกอย่างเกิดขึ้นได้
บอถอดครับบอถอดเสียบลงเลยนะครับเสียบลงเลย
อ่ะสอดกล่องมาจากสองคนนะครับสอดกล่องมาเนี่ย เอามาสิบเบิดครับฝนฝน
เรียบร้อยชัดเจนเนาะ
หวานเจี๊ยบนะครับบวกบะถอนนะครับ
ครับดูบอถอดเด้ออาจารย์
ประวานน้องเบลยิ้มหวานประเนตมาแล้วนะครับ เออสังอาดประเนตมาแล้วนะครับ เอาปัดทาเสียที่แล้วครับ
อยู่กับน้องๆนะครับเบอร์หกสิบ
เอาครับเบอร์พิเศษนะครับ โบกสีชมพูนะครับสั่งสรรค์โดยตะบอมนะครับ ไปโชคอีมานเด้อ โอ้ยติดฐานก็ยังคักเลยวันนี้
สี่สิบสี่อยู่กับผมกับอาจารย์ได้ครับพร้อมครับ
มัน มันเป็นสูตรของเขาบ่หรือว่าเป็นยังไงคือมันติดฐานคักแต่เออ ติดซัมบังโลเลยไหม
เบอร์สี่สิบหกสามสิบสองคะแนน อันนี้เบอร์สี่สิบสี่ป่ะไอ้เบนอ่าสี่สิบสี่อยู่กับผมกับอาจารย์ได้ครับ
เอา
สีมาเข่าเพิ่นกับให้เข่านะครับเพิ่นพ่อแล้ว
บังสุดท้ายนะครับ ของวันนี้นะครับเคยบันบางนะครับ
เบอร์หกสิบกับหมุนเบาๆครับ
สังสารโดยช่างแมน
เชือกรอบตัวนะครับเบาครับเบอร์หกสิบ
เอ้ยบางนี่คือจันเนี่ยวะ
เบอร์สี่สิบเก้าขึ้นแล้ว
เอาดันป้าย แข็งก็มูเด้อบางนี่
เบอร์สี่สิบสี่ก็ยังเบาคือเก่าครับ แต่ว่าดึงโตครับบ่สูงครับ
เปิดที่เรียบร้อย
เบอร์หกสิบนั่นตรงๆครับตรงๆเลยดามาวานะครับ
เอาเบื้องต้นเบานะครับเบื้องต้น
ฝนก็เริ่มย่อยน้ำก็เริ่มเก่ากว้างนะครับ
อ่ะ
อ่านี่นะครับเบอร์สี่สิบสี่เข่าฝาเท่านะครับนี่เป็นเส้นนะครับนี่เข่าฝาเท่าเป็นเส้นเด้อเบอร์สี่สิบสี่ครับ
ไปอยู่กับเรดาร์หน่อยเป็นไหนเรดาร์หน่อยเป็นไหน
หลุดเท่ามาเป็นฝาพื้นเดียวครับอีกประมาณสองสามวาเคลื่อนตัวเข่าเท่าไล่ๆครับ
เอา สูงนะ
เบอร์หกสิบนั่นอ่าเรดาร์สองสามวาครับ
เอาสามร้อยสี่สิบห้าขามได้หรือไม่นะครับ
อ่าอยู่ทั้งนกนี่นะครับตรงกลางนกบินผ่านไปนะครับเบอร์สี่สิบสี่เข่าเท่าเบอร์หกสิบฉลามมน
เอาตะเป่าเห็นไว้แต่ น่ะทางบนก็เห็นนะครับเอา
อันนี้ ได้ฝา
ไปจับไปอยู่หันเลย
เนื่องจากถึงเม็ดฝน
ครับ
ตกใส่นะครับมันหนักครับลงกดเลยแต่บัดนี้
ขอบคุณพี่น้องมาทุกซุ่มทุกค่ายนะครับที่เดินทางมาซอยสนามสจน้อยนี่คือสนาม เนื่องจากอากาศมันบ่เอื้ออำนวยและประกาศจับมานะครับ
สองร้อยเก้าสิบนะครับเนื่องจากฝน
เคยบันบากนะครับสองร้อยกับเก้าสิบนะครับเคยบันบาก
ถึก